สวัสดีค่ะแฟนๆช่องข่าวเด่นหวยดังวันนี้ทีมงานก็มีแนวทางมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เลขเด็ดหลวงพ่อคูณละสังขารครบ10 ปีเหลืออีก2วันเท่านั้นนะคะสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคมกันแล้วเชื่อว่าคอหวยหลายท่านต่างก็คงกำลังตามหาเลขเด็ดกันอยู่สำหรับท่านใดที่ยังไม่มีแนวทางวันนี้ทีมงานก็มีมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะโดยเป็นเลขหลวงพ่อคูณปริสุทธโธละสังขารครบ10 ปีโดยวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 นี้เป็นวันครบรอบ 10 ปีของการละสังขารหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ อดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมาซึ่งในโอกาสนี้คอหวยไม่พลาดที่จะนำเลขต่างๆที่เกี่ยวข้องกับหลวงพ่อคูณมาตีเป็นเลขเด็ดเพื่อลุ้นรวยในงวดนี้กันค่ะสำหรับเลขที่เกี่ยวข้องกับหลวงพ่อคูณมีดังนี้ค่ะ10 ครบรอบ 10 ปีวันละสังขาร 16 วันที่หลวงพ่อคูณละสังขาร 16 พฤษภาคม 2558 ปีที่หลวงพ่อคูณละสังขาร 91 อายุหลวงพ่อคูณในวันที่ละสังขาร 4 วันเกิด 4 ตุลาคม 2466 ปีเกิดหลวงพ่อคูณ 5 วันที่อุปสมบท 5 พฤษภาคม 2487 ปีที่อุปสมบท 71 พรรษาที่จำพรรษาในชีวิตของท่าน อย่างไรก็ตามเลขดังกล่าวเป็นเพียงแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณ ขอให้ทุกท่านโชคดีรับทรัพย์ในงวดวันที่ 16 พฤษภาคมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆใหม่ๆ จากช่องข่าวเด่นหวยดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ